รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูรักอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เป็นตอนที่ 14 บทที่ 5 นะคะ การวัดเรื่องที่ 7 อุณหภูมิ เรื่องที่ 8 เวลาและเรื่องที่ 9 ก็คือการคาดคะเนนั่นเองนะคะนักศึกษา คะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนกันพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ค่ะนักศึกษาเรามาดูแบบทดสอบก่อนเรียนตอนที่ 14 เรื่องอุณหภูมิ เวลาและการคาดคะเนกันก่อนนะคะ ให้นักศึกษาตอบคำถามต่อไปนี้มีทั้งหมด 4 คำถามด้วยกันนะคะนักศึกษาเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 กันนะคะว่าคืออะไรนะคะ เห็นไหมคะถ้าอุณหภูมิห้อง ได้ 25 องศาเซลเซียส จัดได้เท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์เฉลยข้อนี้ก็คือ 77 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะนักศึกษาต่อมาค่ะข้อ 2 นะคะจงกระจาย 9 วัน 4 ชั่วโมง 25 นาทีนะคะรวมกันทั้งหมดเป็นกี่นาทีนั่นเองนะคะคำตอบข้อนี้นะคะก็จะเท่ากับ 13,225 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษา ต่อมาเรามาดูข้อ 3 นะคะนักศึกษาฉันเริ่มทำแบบฝึกทักษะเมื่อเวลา 18:30 น.นะคะทำเสร็จเวลา 20:40 น.ฉันใช้เวลานานเท่าไหร่นั่นเองนะคะนักศึกษาก็คือข้อนี้ง่ายๆนะคะเอามาลบกันเฉยๆนะคะง่ายมากเลยนะคะข้อนี้คำตอบก็คือ2 ชั่วโมง 10 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษา และข้อ 4 ข้อสุดท้ายค่ะนักศึกษาดูนะคะมะลิคาดคะเนว่าขวดโหลใบหนึ่งใส่น้ำได้ 1.5 ลิตรนะคะแต่เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าใส่ได้เพียง 1 ลิตรแสดงว่าคาดคะเนน้ำเกินไปกี่ลิตรนั่นเองนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือเหลือเท่ากับ คาดคะเนเกินไป 0.5 ลิตรนั่นเองนะคะนักศึกษาค่ะนักศึกษาเรามาเริ่มเรียนนะคะเรื่องที่ 7 อุณหภูมิกันเลยค่ะว่าหมายถึงอะไรกันนะคะ อุณหภูมินะคะหมายถึงปริมาณความร้อนหรือเย็นของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะโดยมีหน่วยการวัดเป็นองศานั่นเองนะคะนักศึกษาเรามาดูข้อที่ 7.1 ค่ะ หน่วยการวัดอุณหภูมิระบบต่างๆนะคะข้อที่ 1 ค่ะระบบมาตรฐานสากลนะคะเขาจะเรียกว่าระบบ SI นั่นเองนะคะ หน่วยการวัดเป็นเคลวินนะคะนักศึกษาสัญลักษณ์ก็คือตัว K ค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะเขาเรียกว่าระบบที่อนุโลมใช้นะคะ หน่วยการวัดเป็นองศาเซลเซียสค่ะ สัญลักษณ์ก็คือตัว C นั่นเองนะคะนักศึกษาค่ะบรรทัดต่อมานะคะ หน่วยการวัดเป็นอะไรคะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะ สัญลักษณ์เป็นตัว F นั่นเองนะคะค่ะและบรรทัดสุดท้ายนะคะนักศึกษา หน่วยการวัดเป็นองศาโรเมอร์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว R นั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะ ต่อไปนะคะนักศึกษา เรามาดูเครื่องมือวัดอุณหภูมิของเรากันนะคะ เครื่องมือที่เราเห็นเนี่ยก็คือใช้วัดเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ใช้วัดอุณหภูมิร่างกายหรือว่าประหลอดวัดอุณหภูมินั่นเองนะคะ ที่บ้านเราเรียกกันนะคะ อุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์เนี่ย จะอยู่ประมาณนะคะ 37 องศาเซลเซียสนะคะ หรือ 98.6 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะ นักศึกษาดูรูปตามนะคะ ต่อมาค่ะนักศึกษาเรามาดูข้อที่ 7.2 กันนะคะ การเปลี่ยนหน่วยการวัดอุณหภูมินะคะ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดอุณหภูมิเป็นระบบต่างๆได้ดังนี้นะคะ นักศึกษาดูช่องแรกตารางแรกนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ ตารางแรกเนี่ยเขา ให้เป็นอะไรคะ ระดับอุณหภูมินะคะ มีอะไรบ้างคะ จุดเดือด จุดเยือกแข็งนะคะ อุณหภูมิร่างกายนะคะ วงเล็บปกติเห็นไหมคะ แล้วก็อุณหภูมิของห้องนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตารางที่2ค่ะ คืออะไรคะ องศาเซลเซียส เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว C นั่นเองนะคะ แล้วก็มีตั้งแต่อะไรคะ องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือจุดเดือดเขาก็คือ 100 องศาเซลเซียสนะคะ จุดเยือกแข็งเขาก็คือ 0 องศาเซลเซียส เห็นไหมคะ แล้วก็ไล่ลงมาเนาะ แล้วก็ตารางที่3ค่ะ นักศึกษาดูตามนะคะ ตารางที่3เนี่ยเขาเรียกว่าองศา ฟาเรนไฮต์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัวอะไรคะ ตัว F นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จุดเดือดเขาเท่าไหร่คะนักศึกษา 212 เห็นไหมคะ แล้วก็จุดเยือกแข็งเขาค่ะ เริ่มที่ตรงไหนคะ เริ่มที่ 32 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะนักศึกษา และตารางสุดท้ายค่ะ เขาเรียกว่าองศาอะไรคะ องศาเคลวินนั่นเองนะคะนักศึกษา สัญลักษณ์ก็คือตัว K นะคะ แล้วก็ มีจุดเยือกแข็งไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จุดเดือด จุดเยือกแข็งนะคะ แล้วก็อุณหภูมิร่างกายนะคะ ก็ตามลำดับนะคะ ตามตารางนี้นะคะนักศึกษา และต่อไปนะคะนักศึกษา เราจะเห็นได้ว่านะคะ จุดเยือกแข็งถึงจุดเดือดนะคะ แสดงว่าเราต้องดู2บรรทัดบนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ จุดเยือกแข็งกับจุดเดือดนะคะ เมื่อเป็นสเกลการวัดของอะไรคะขององศาเซลเซียสนั่นเองนะคะจาก 0 องศาเซลเซียส ถึง 100 องศาเซลเซียสนะคะจะเท่ากับกี่ช่วงคะนักศึกษา จะเท่ากับ 100 ช่วงนั่นเองนะคะนักศึกษาและสเกลของการวัดขององศาฟาเรนไฮต์ค่ะ จากเท่าไหร่คะ ดูตามตารางนะคะจาก 32 องศาฟาเรนไฮต์นะคะเพราะว่าจุดเยือกแข็งเขาเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ 32 องศาฟาเรนไฮต์นะคะไม่ได้เริ่มที่ศูนย์เหมือนองศาเซลเซียสนะจำไว้นะคะนักศึกษา แล้วก็ถึงอะไรคะถึง 212 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะจะได้กี่ช่วงคะนักศึกษา จะได้เท่ากับ 180 ช่วงนั่นเองนะคะนักศึกษาลองเอามาลบกันค่ะจาก 212 ลบออก 32 นะคะจะได้เท่ากับ 180 ช่วงนั่นเองนะคะนักศึกษา ดังนั้นนะคะดังนั้นถ้า 1 ช่วงขององศาเซลเซียสเนี่ยจะเท่ากับ 1.8 ช่วงขององศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะอันนี้คือสูตรของเขาเลยนะคะนักศึกษา แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยจำหรือว่าจดใส่ในกระดาษไว้แต่ถ้าจำไม่ได้จดหรือว่าไม่ทันนะคะเดี๋ยวนักศึกษาถ่ายรูปหน้าจอไว้เลยนะคะว่าอันนี้คือสูตรของเขาเราจะได้ทำข้อสอบได้นั่นเองนะคะ ค่ะนักศึกษาคะมาดูต่อ 7.2 นะคะตัวอย่างนะคะถ้าอุณหภูมิห้อง 30 องศาเซลเซียสจะเท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์คุ้นๆไหมคะเหมือนคำถามที่ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนั่นเองนะคะ ลองดูนะคะว่าเขาคิดกันยังไงนะคะก็คือสูตรของเขาเลยเนี่ยนักศึกษาควรจำเลยนะคะก็คือ1ช่วง องศาเซลเซียสเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่คะ 1.8 ช่วงขององศาฟาเรนไฮต์เพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิห้องเราเนี่ยมี 30 องศาเซลเซียสเนี่ย เราก็ต้องเอาไปคูณกับอะไรคะ เอาไปคูณกับ 1.8 นั่นเองนะคะก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างบรรทัดที่2นะคะเห็นไหมคะเท่ากับ 1.8 คูณนะคะ 30 ช่วงองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะ จะได้เท่ากับออกมาเห็นไหมคะ พอคูณกันเสร็จปุ๊บจะได้เท่ากับ 54 ช่วงขององศาฟาเรนไฮต์อันนี้คือคำตอบหรือยังคะ ยังไม่ใช่คำตอบนะคะเพราะเขายังมีติดคำว่าช่วงองศาฟาเรนไฮต์เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก่อนก็คือนะคะคิดเป็นอุณหภูมิในระบบขององศาฟาเรนไฮต์ได้นะคะเท่ากับ 32 บวก 54 จะเท่ากับ 86 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะแล้วนักศึกษางงไหมคะว่า 32 นั้นมาจากไหน 32 เนี่ยครูเคยบอกแล้วนะคะย้อนไปดูสไลด์ ย้อนไปดูสไลด์แรกก่อนนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ จุดเยือกแข็งเขาเริ่มที่ไหนคะองศาฟาเรนไฮต์ เริ่มที่32นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องเอา32เนี่ยเข้ามาบวกด้วยนะคะก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ ค่ะนักศึกษาเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่8แล้วนะคะก็คือเรื่องเวลานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเวลาคืออะไรนะคะ 8.1 นะคะการบอกและเขียนเวลาจากหน้าปัดนาฬิกานะคะนักศึกษาดูข้อที่1ค่ะเมื่อนาฬิกาใช้ระบบแบบเข็มนาฬิกานะคะส่วนประกอบของนาฬิกาคือ 1.1 นะคะประกอบด้วยหน้าปัดค่ะ บนหน้าปัดแบ่งออกเป็นนะคะ12ช่องใหญ่ค่ะนักศึกษา ซึ่งมีตัวเลขนะคะกำกับไว้ตั้งแต่1ถึง12นะคะแทน12ชั่วโมงนั่นเองนะคะนักศึกษา และในระหว่างตัวเลขจะแบ่งเป็น5ช่องเล็กนะคะแต่ละช่องเล็กแทนเวลาเป็น1นาทีนะคะนักศึกษา ในระหว่างตัวเลขมี5นาทีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักศึกษาดูข้อที่ 1.2 นะคะก็คือเข็มนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นนะคะเพื่อบอกอะไรคะเพื่อบอกเป็นชั่วโมงค่ะเข็มยาวเพื่อบอกเป็นนาทีนั่นเองนะคะนักศึกษา เข็มยาวหมุนไป1รอบนะคะหรือ12ช่องใหญ่นะคะ นับเป็นเวลา60นาทีค่ะ และนะคะเข็มสั้นจะหมุนไป1ช่วงใหญ่ค่ะ และเข็มสั้นจะหมุนไป1ช่องใหญ่ค่ะหรือ1ช่วงตัวเลขนะคะนับเป็น1ชั่วโมงดังนั้น1ชั่วโมงจึงมี60นาทีนั่นเองค่ะนักศึกษา ค่ะต่อไปนะคะนักศึกษา ดูข้อที่2นะคะ การบอกเวลาหรือการอ่านเวลานั่นเองนะคะนักศึกษา การอ่านเวลาเนี่ยมีทั้ง2ภาษาด้วยกันนะคะเขาเรียกว่าภาษาราชการและภาษาพื้นบ้านค่ะ ซึ่งจะแยกตัวอย่างให้ดูดังนี้นะคะมี2ภาพด้วยกันนะคะนักศึกษา ตารางแรกเนี่ยเห็นไหมคะช่องแรกจะเป็นอะไรคะเวลานะคะแล้วก็มีรูปนาฬิกาอยู่2รูปนะคะช่องที่2เนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาก่อนเที่ยงวันเห็นไหมคะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นภาษาราชการเป็นภาษาพื้นบ้านนะคะและช่องสุดท้ายค่ะเป็นเวลานะคะหลังเที่ยงวันค่ะก็จะมีภาษาราชการแล้วก็ภาษาพื้นบ้านนั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูรูปที่1กันค่ะ เห็นไหมคะเข็มยาวชี้ไปเลขอะไรคะเข็มยาวชี้ไปเลข12นะคะแล้วก็เข็มสั้นเนี่ยชี้ไปเลข7นะคะ ภาษาราชการเนี่ย เวลาก่อนเที่ยงวันนะคะเขาจะเรียกว่า7นาฬิกานะคะส่วนภาษาพื้นบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่า7โมงเช้านั่นเองนะคะนักศึกษา นะคะแล้วก็มาดูเวลาหลังเที่ยงวันค่ะนักศึกษาภาษาราชการเขาเรียกอะไรคะ19 นาฬิกานะคะ แล้วก็ภาษาพื้นบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่า1 ทุ่มนั่นเองนะคะนักศึกษามาดูภาพที่2ต่อค่ะภาพที่2นะคะเข็มยาวชี้ไปเลขอะไรคะ เข็มยาวชี้ไปเลข5นั่นเองนะคะ แล้วก็เข็มสั้นค่ะชี้ไปเลขอะไรคะ ชี้ไประหว่าง12กับเลข1นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเวลาก่อนเที่ยงวันนะคะภาษาราชการเขาจะเรียกว่า 0:25 น.นั่นเองนะคะนักศึกษาภาษาพื้นบ้านค่ะ เขาจะเรียกว่าเที่ยงคืน25 นาทีนะคะ ส่วนนะคะเวลาหลังเที่ยงวันนะคะเขาจะเรียกว่าอะไรคะ 12:25 น.อันนี้คือภาษาราชการนะคะนักศึกษา ส่วนภาษาพื้นบ้านเขาจะเรียกว่าอะไรคะ เที่ยง25 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษาไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะคะ ค่ะนักศึกษาข้อที่3นะคะการเขียนและอ่านเวลาโดยใช้จุดนะคะการเขียนเวลาโดยใช้จุดนิยมเขียนคล้ายๆกับจุดทศนิยมของเงินนะคะแต่แตกต่างกันที่จุดทศนิยมของบาทเนี่ยนะคะคิดจาก100สตางค์นะคะส่วนจุดทศนิยมของเวลานะคะคิดจาก60นาทีนะคะนักศึกษาเลขที่อยู่ด้านซ้ายนะคะของจุดนะคะจุดทศนิยมเนี่ย เขาจะแทนให้เป็นจำนวนชั่วโมงค่ะ เลขที่อยู่ด้านขวาของจุดทศนิยมนะคะหรือว่าจุดเนี่ยค่ะแทนเป็นจำนวนนาทีค่ะ และต้องน้อยกว่า60ถ้าเป็น60ขึ้นไปนะคะจะต้องทด60ขึ้นไปเป็น1ชั่วโมงนั่นเองนะคะนักศึกษาส่วนการอ่านเวลาที่เขียนนะคะโดยใช้จุดนะคะจะอ่าน เป็นชื่อเต็มค่ะดังต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตารางกันค่ะ ค่ะตารางนะคะช่องแรกเป็นอะไรคะนักศึกษาช่องแรกก็คือเวลานั่นเองนะคะแบ่งเป็น2ภาษาเหมือนเดิมค่ะคือภาษาราชการและภาษาพื้นบ้านค่ะ และช่องที่2ช่องที่2นะคะก็คือช่องอะไรคะ การเขียนนั่นเองนะคะว่าเขียนใน แบบไหนนะคะนักศึกษาเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะดูบรรทัดแรกนะคะนักศึกษาช่องเวลานะคะ ภาษาราชการค่ะ 9:30 น.ค่ะภาษาพื้นบ้าน อ่านเป็นยังไงคะ 9:30 นนะคะการเขียนนะคะจะเขียนเป็น 09.30 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษาบรรทัดที่ 2 ลงมาค่ะภาษาราชการนะคะ5นาฬิกาค่ะภาษาพื้นบ้านนะคะตี 5นั่นเองนะคะนักศึกษาการเขียนนะคะเขาจะเขียนเป็น 05.00 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษาค่ะบรรทัดต่อมานะคะที่บรรทัดที่ 3 ค่ะ 1:45 น.นะคะภาษาราชการค่ะ ภาษาพื้นบ้านล่ะคะอ่านว่าอะไรคะ ตี 1:45 น.นั่นเองนะคะนักศึกษาการเขียนค่ะก็คือ 01.45 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษา ต่อมาค่ะบรรทัดที่ 4 นะคะ ภาษาราชการนะคะ13นาฬิกาค่ะภาษาพื้นบ้านค่ะ บ่ายโมงนั่นเองนะคะนักศึกษาการเขียนค่ะ 13.00 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษาค่ะต่อมาค่ะบรรทัดที่ 5 ค่ะนักศึกษา บรรทัดที่ 5 นะคะ 7:05 น.นะคะภาษาราชการค่ะภาษาพื้นบ้านนะคะเรียกว่าอะไรคะ 7:05 น.นั่นเองนะคะการเขียนค่ะ 07.05 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษา และมาบรรทัดต่อมานะคะ ภาษาราชการค่ะ อ่านว่าอะไรคะ 16:25 น.นะคะ ภาษาพื้นบ้านเรานะคะ อ่านว่าบ่าย 4:25 น.นะคะการเขียนค่ะก็คือนะคะ 16.25 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะบรรทัดต่อมานะคะ อ่านว่าอะไรคะภาษาราชการค่ะ24นาฬิกานะคะภาษาพื้นบ้านค่ะเรียกว่าอะไรคะเที่ยงคืนนั่นเองนะคะการเขียนค่ะเขียนได้ไงคะ 24.00 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษา บรรทัดต่อมาเลยค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ บรรทัดนี้อ่านว่าไงคะ ภาษาราชการค่ะอ่านว่า 23:14 น.นั่นเองนะคะนักศึกษาภาษาพื้นบ้านค่ะ อ่านว่า 5 ทุ่ม 14 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษาการเขียนค่ะเราจะเขียนยังไงคะ 23.14 น.จุดนั่นเองนะคะนักศึกษา บรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะนักศึกษา บรรทัดสุดท้ายค่ะ ภาษาราชการค่ะ 18 นาฬิกานะคะ ส่วนภาษาพื้นบ้านอ่านว่าอะไรคะ 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะการเขียนค่ะก็เขียนเป็น 18.00 น.จุดนะคะนักศึกษามาดูหมายเหตุนะคะหมายเหตุน.จุดเนี่ยย่อมาจากอะไรคะ ย่อมาจากนาฬิกานั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะนักศึกษาต่อมานะคะเราไปดูข้อที่ 8.2 กันนะคะ ข้อที่ 8.2 ค่ะการอ่านตารางเวลานะคะและการบันทึกเหตุการณ์หรือกิจกรรมนั่นเองนะคะนักศึกษา ให้นักศึกษาดูกำหนดข้างล่างนี้แล้วตอบคำถามนะคะ ตารางกำหนดนะคะการเดินทางรถไฟนะคะจากสถานีกรุงเทพถึงอุบลราชธานีค่ะ ช่องแรกนะคะก็คือสถานีนะคะก็จะมีกี่สถานีคะมีทั้งหมด4สถานีนั่นเองนะคะ ก็จะมีกรุงเทพสระบุรีนครราชสีมาแล้วก็อุบลราชธานีนั่นเองนะคะนักศึกษาช่องที่2ค่ะ ก็จะเป็นรถไฟด่วนที่1นะคะรถไฟด่วน1นั่นเองนะคะช่องต่อมาค่ะนักศึกษาดูนะคะเป็น เร็วนะคะเร็ว39นะคะก็คือเป็นรถไฟเร็ว39นั่นเองนะคะช่องสุดท้ายค่ะเป็นรถไฟ ธรรมดานั่นเองนะคะ63ค่ะเห็นไหมคะ ตารางกำหนดมาแบบนี้เนาะแล้วเราก็ดูนะคะว่าออกจากกรุงเทพถึงสระบุรีออกจากสระบุรีถึงนครราชสีมา ออกจากนครราชสีมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีถึงสถานีอุบลราชธานีนะคะตอนกี่โมงนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่1นะคะเขาถามว่าอะไรคะ รถเร็วนะคะออกจากกรุงเทพนะคะเวลาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ย ต้องไปดูตารางไหนคะช่องที่เท่าไหร่คะ เขาบอกว่ารถเร็วใช่ไหมคะนักศึกษาต้องไปดูคำว่าเร็วค่ะ ค่ะแล้วก็สถานีที่เขาออกนะคะก็คือกรุงเทพนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอยู่บรรทัดบนสุดนะคะบรรทัดบนสุดเป็นกรุงเทพแล้วก็ดูช่องตารางรถเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะตรงกับ เวลาไหนคะออกเวลาอะไรคะนักศึกษารถเร็วนะคะกรุงเทพ ข้อนี้ก็จะตอบนะคะ 18:45 น.นั่นเองนะคะนักศึกษาคำตอบข้อนี้นะคะต่อไปนะคะนักศึกษาดูข้อที่2นะคะ รถด่วนถึงอุบลราชธานีเวลาเท่าไหร่นะคะ นักศึกษาคะดูช่องไหนคะรถด่วน ดูช่องรถด่วนเลยใช่ไหมคะแล้วไปดูสถานีไหนคะเขาบอกว่าถึงอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นเราก็จะดูของอุบลราชธานีเลยนะคะก็จะอยู่ท้ายตารางเลยเห็นไหมคะถึงเวลากี่โมงคะ ถึงเวลา 6:30 น.นั่นเองนะคะนักศึกษาเห็นไหมคะไม่ยากเนาะต่อไปเรามาดูข้อที่3กันค่ะนักศึกษาข้อที่3นะคะ รถขบวนไหนนะคะถึงนครราชสีมาช้าที่สุดนะคะนักศึกษารถขบวนไหนตอนนี้มันมีกี่ขบวนคะนักศึกษารถไฟมีกี่ขบวนมีทั้งด่วนเร็วแล้วก็ธรรมดาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทั้ง3ตัวเนี่ยมาเทียบเคียงกันว่าเวลาของ รถขบวนไหนเนี่ยที่ว่า วิ่งช้าที่สุดนะคะเราก็เริ่มดูนะคะ รถด่วนก่อนค่ะออกจากกรุงเทพตอนกี่โมงคะ 21 นาฬิกานั่นเองนะคะหรือว่า 3 ทุ่มนะคะถึงนครราชสีมาเนี่ยตอน ตี 1:46 นาทีเห็นไหมคะนักศึกษา ค่ะต่อมานะคะ ดูค่ะ รถเร็วนะคะรถเร็วออกจากกรุงเทพตอนกี่โมงคะ 18 นาฬิกา 45 นาทีนะคะนักศึกษา ถึงนครราชสีมาตอนกี่โมงคะ 23 นาฬิกา 28 นาทีนะคะนักศึกษาเอามาลบกันนะคะว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วขบวนสุดท้ายค่ะขบวนรถไฟของธรรมดาค่ะออกจากกรุงเทพกี่โมงคะ 15 นาฬิกา 25 นาทีนั่นเองนะคะถึงนครราชสีมาเท่าไหร่คะ ตอนกี่โมงเอ่ย โอเคตอน 21 นาฬิกา 1 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษา ก็เห็นถึงความห่างของเวลาแต่ละช่วงแล้วใช่ไหมคะอันไหนที่วิ่งช้าที่สุดคะนักศึกษา ข้อนี้ง่ายๆนะคะก็ขบวนที่วิ่งช้าที่สุดนะคะคำตอบก็คือ รถไฟธรรมดานั่นเองนะคะนักศึกษาเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ต่อมาค่ะนักศึกษาเราไปดูนะคะข้อที่ 8.3 นั่นเองนะคะความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลาค่ะนักศึกษา ความสัมพันธ์ของเวลาต่างๆนะคะหรืออาจเรียกอีกอย่างว่ามาตราเวลานะคะได้แก่ 60 วินาทีนะคะ เป็น 1 นาทีนะคะ 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน 7 วันเป็น 1 สัปดาห์ 30 วันเป็น 1 เดือน 365 วันเป็น 1 ปี 12 เดือนเป็น 1 ปี และบรรทัดสุดท้ายนะคะนักศึกษา 52 สัปดาห์นะคะ เป็น 1 ปีนั่นเองนะคะนักศึกษาก็คือความสัมพันธ์นะคะ เริ่มจากหน่วยเวลา ขยับมาเป็นอะไรคะนักศึกษา ขยับมาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน และเป็นปีนั่นเองนะคะนักศึกษา ต่อไปค่ะนักศึกษา เราก็จะมาถึงเรื่องที่ 9 การคาดคะเนกันแล้วนะคะนักศึกษา เราไปดูความหมายของการคาดคะเนนะคะว่าหมายถึงอะไรค่ะ การคาดคะเนนะคะ ก็คือการคาดคะเนเกี่ยวกับความยาวพื้นที่ ปริมาณ ความจุ น้ำหนัก และเวลา สิ่งของต่างๆที่เราสามารถคาดคะเนได้นั่นเองนะคะนักศึกษา ตัวอย่างนะคะ เด็กชายคณิต ใช้ความกว้างของการก้าวเท้านะคะ และฝ่ามือของเขานะคะ ใช้ไปคาดคะเนสิ่งของต่างๆได้ดังภาพนะคะเช่นนะคะการก้าวเท้าของเขาเนี่ยเขาจะวัดเป็นเท่าไหร่คะวัดเป็น50เซนติเมตรเห็นไหมคะ ส่วนฝ่ามือเขาเนี่ยเขาจะให้ วัดความยาวของฝ่ามือเขาได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักศึกษา9เซนติเมตรนั่นเองนะคะนักศึกษา แล้วก็ต่อมานะคะคณิตอาจจะคาดคะเนโดยการก้าวเท้านะคะ ระยะที่จะวัดเช่นสมมุติระยะทางความยาวของสนามหญ้านะคะคณิตก้าวได้29นั่นคือสนามหญ้านี้ยาวประมาณ 1,000 เซนติเมตรนะคะหรือเท่ากับนะคะเท่ากับ10 เมตรนั่นเองนะคะนักศึกษาในทำนองเดียวกันค่ะฝ่ามือนะคะก็อาจใช้คาดคะเนความสูงของตู้ได้เช่นกันนะคะและเมื่อคาดคะเนนะคะความยาวได้นะคะคณิตก็สามารถ ไปหาพื้นที่นะคะของสนามได้เช่นกันนะคะโดยนะคะนำผลการคาดคะเนด้านความยาวนะคะ คูณกับด้านความกว้างนั่นเองนะคะนักศึกษาแบบทดสอบหลังเรียนตอนที่ 14 นะคะนักศึกษาเรื่องอุณหภูมิเวลาและการคาดคะเนนะคะให้นักศึกษาตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 คำถามด้วยกันข้อที่ 1 เนี่ยค่ะนักศึกษาถ้าวัดอุณหภูมิห้องนะคะได้ 30 องศาเซลเซียสจะเท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์นะคะตอนแรกเนี่ยเราต้องเอา 30 ไปคูณกับ 1.8 ก่อนใช่ไหมล่ะคะพอไปคูณกับ 1.8 เนี่ยจะได้เท่ากับ 54 ช่วงขององศาฟาเรนไฮต์ออกมาเราก็เอาไปบวกกับ 32 นะคะก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 86 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะนักศึกษาข้อที่ 2 นะคะ จงกระจาย 9 วัน 6 ชั่วโมง 45 นาทีรวมกันทั้งหมดเป็นกี่นาทีนั่นเองนะคะก็คือ ต้องทำทั้งหมดให้เป็นนาทีก่อนนะคะคำตอบข้อนี้ที่ได้ออกมาก็คือนะคะ 13,365 นาทีนั่นเองนะคะนักศึกษาข้อที่ 3 นะคะฉันเริ่มทำแบบฝึกทักษะเมื่อเวลา 17:20 น.นะคะทำเสร็จเวลา 19:40 น.ค่ะฉันใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ก็คือเอามาลบกันปกตินะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ2 ชั่วโมง 20 นาทีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่ 4 นะคะลิฟต์ตัวหนึ่งสามารถรับน้ำหนักผู้โดยสารได้ครั้งละไม่เกิน 1,000 กิโลกรัมนักท่องเที่ยวจำนวน 22 คนนะคะไม่สามารถขึ้นลิฟต์พร้อมกันได้ แต่เมื่อออกจากลิฟต์ 2 คนปรากฏว่าลิฟต์รับน้ำหนักได้พอดี จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ สามารถคาดคะเนได้ว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนมีน้ำหนัก ประมาณกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะนักศึกษา ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ นักท่องเที่ยวนะคะ แต่ละคนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมนั่นเองนะคะนักศึกษา เรามาถึงช่วงสุดท้ายของตอนที่ 14 บทที่ 5 การวัด เรื่องที่ 7 อุณหภูมิ เรื่องที่ 8 เวลา และเรื่องที่ 9 การคาดคะเนกันแล้วนะคะ หวังว่านักศึกษาคงจะได้นำความรู้ที่ได้รับนำกลับไปใช้ฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ และถ้าอยากทบทวนอีกครั้ง นักศึกษาสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ etvthai.tv แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปในเรื่องเลขาคณิตสำหรับวันนี้คุณครูลักษณ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ